ใส่ได้ซักรักที่สุด โอ้ ยาเลยยาเลยยาเลย
สบายสบายแบบลูกอิสานสวัสดีครับวันนี้มาพาเลาะใส่หนูครับแก่มือครับ ใส่หนูแก่มือใหม่บ้างครับวันนี้ เหมือนหมาหนูหน่อยครับมื้อนี้ขอแก่มือใหม่ หาไม้มันกันครับ ไม้ก็ยัง ว่านชัดเจนมาเลยครับยังเป็นปลาเขาอยู่ครับ เลาะหาหม่องใส่มันครับพี่น้อง มีหม่องใดเป็นตะใส่บ่ ตบตัวน้ำ ลองเลาะครับ ไม้ปลายาข่าบ้างครับ มีหม่องมีบอนเป็นตะใส่คือบอครับ ไม้กับแถวเก่าที่เราเคยได้หนูหน่อยเมื่อนั้นนะครับ บ่ทันมีหม่องใส่ครับก็ได้ หาใส่ยำน้ำ ห้อยเก่าไปสักก่อนครับ เพื่อ หนูตัวใหม่มาเที่ยว เมืองที่มีหม่องมีไม้ใส่เป็นตะใส่บ่มื้อนี้ หกแน่อยู่เด้อครับ บนหกซ้ำหนึ่ง นี่ครับ คิดว่าที่เที่ยวอยู่บ่ครับพี่น้อง นี่ครับปากหูเพิ่น ครับเดี๋ยวสิลองใส่นี่นะครับ มีสามทางผมก็สิใส่สามทางครับดักไป มาดุนมาเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ผมก็สิใส่นี่นะครับ ใส่ตามทางตามจินตนาการคิดว่าครับ <laughs> กับนี่นะครับนี่ทางขึ้นมานี่ครับพี่น้อง ใส่ดักไปนี่ครับ ก็ไปทางพูนครับ เดี๋ยวสีน้ำใส่ไปอีกครับ ครับพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็ใส่แล้วครับ นี่ครับ ใส่ตามหญ้าค่านี่นะครับ เดี๋ยวมาเลี้ยงที่ผ้ามาลุ่นน้ำกันครับพี่น้องสิมานโมมาน หาไม้ คงอีกก่อนครับ มีบ่ นี่ครับพี่น้องมาพ่อไม้นี่ ขึ้นเป็นสองข้องครับ มานี่มานี่ครับเห็นเป็นข้อง ข้องหนึ่งอยู่นี่ครับขึ้นทางนี่ห่างกันมานี่ผมก็ใส่บ่วงรัดไปนี่ครับ อยู่นี่ผมก็ใส่รัดไปนี่ครับเจียบโหสิไปคล้องได้ครับ รุ่นน้ำกันคือเก่าครับ เดี๋ยวหาไม้ใหม่กันครับพี่น้องไทยเบิ่งอีกครับย่างหาจนเมื่อยครับ นี่ครับไม้หนึ่งไม้นี่เป็นข้องครับนี่ครับพี่น้อง ใส่ดักไปนี่ด้วยครับ ขามจากให้หน้าครับ อันนี้คือกันครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เห็นแต่ ห้อย พอซ้ำหนึ่งนี่ครับใส่รัดไว้คือกันครับ ไม้ไว้ครับนี่ครับ นะครับพี่น้อง หาไม้ต่อไปกันครับ นี่ไทยบางอีกครับขอยางบางก่อนครับ นี่ครับพี่น้องอีกไม้หนึ่ง เห็นไหมครับเป็นข้องขึ้นมาครับขามให้หน้าครับ ใส่รัดไปให้เก่าครับนี่ครับไม้ไว้ เดี๋ยวมาเลี้ยงฟ้ามายามเหมือนกันครับ หาไม้ต่อไปก่อนครับพี่น้อง มันก็ ไม้ก็เป็นจางๆเนี่ยครับเพราะว่าหนูมันก็แล่นขามขั้นหน้าบ่คือตอนเกี่ยวเขาแล้วครับไปคล้องได้คล้องนั้น ก็หายากไงครับ คอยหาไปไงครับพี่น้อง เห็นหมองเหมาะๆเจาะๆยังไงก็สิทายให้เบิ่งอีกครับ ติดตามไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้องอีกหมองอีกไม้หนึ่ง ครับทาง ใส่ดักไปนี่คือเก่าครับทางขึ้นจากขั้นท่าครับ เหลือหลังหนึ่งหลังสุดท้ายครับพี่น้อง หาหมองใส่นำกันครับ ก่อนที่ผ้ามายามหมูแรง หาหมองใส่อีกก่อนครับพี่น้องอีกหลังหนึ่ง เป็นหมองใส่บ่น้อพี่น้องเลย เดี๋ยวหาบางอีกก่อนครับ นี่ครับพี่น้องหลังสุดท้ายฮะก็จะใส่ข้องนี่นะครับ นี่ครับ ข้องขึ้นมาจากนี้ครับ นี่ครับห่อใส่ไปนี้ครับ เป็นอย่างไรก็มารุ่นน้ำกันเด้อครับพี่น้อง ตอนแรกครับที่ผ้ามายามครับ สบายสบายแบบลูกอีสานสวัสดีครับ ไม่ได้ยามหนูนะครับ อู้กบกบครับพี่น้องไปละ ยามหนูครับพี่น้อง เดี๋ยว พาไปใส่บางกองเวียนครับ ดีที่ฝนบ่ตกครับพี่น้อง ผมก็รุ่นนึกว่าฝนสิตกแต่ห้ำเขา เดี๋ยวพาไปยามหนูกันครับพี่น้อง มันบ่มันอย่างไรก็มาเบิ่งน้ำกันครับ วันนี้ขอแก้มือครับ นี่ครับ เกี่ยวเขาออกบังเว้นตอนกลางเว้นนะครับ โอ้โหว่าสิมีหนูบ่ โอ้หนูหนูพี่น้องหนู ไต่กล้วยกล้วยไปเสย พวกเขาบ่วง สร้างว่าแท้ หนูผ่านบ่วงไปซื่อๆครับพี่น้องมันหัน อืม มาครับพี่น้อง เบิ่งหมองเบิ่งไม้เฮา เป็นจังไดมื้อนี้สิมานบ่ หรือว่ามานจังไดก็ได้ มาลุ้นนำกันครับ ยังอยู่ครับหลังนี้ ครับพี่น้อง โอ้เห็นหนึ่งครับ มองนั่งคล้อง รักเสียครับพี่น้อง รักเสียรักเสีย เห็นแต่ไม้ครับนี่นี่ หาซอยกันเด้อครับไผตาดี โอ้พี่ครับเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว อุ้ยอุ้ย พี่ครับพี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ตัวใหญ่ด้วย เออ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่พูด พูดครับพูด อู้อู้อู้ สูเด้อครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับก่อนครับพี่น้อง
รักรักที่สุด โอ้ ยาดิยาดิยาดิ
ส่วนใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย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  กัดใหม่กัดใหม่ เดี๋ยวสิปลดก่อนครับ กัดใหม่เลย ก็สิจับเพิ่น แห้งหลายหลายครับ อุ้ย แห้งเป็นหลายขนาด นี่ครับ โยกไงเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวขออยากเก็บก่อนครับ หมานมาแล้วครับ แต้มหนึ่ง
เอ๊ะพี่
หนึ่งแต้มมาแล้ว นี่ครับ หมานหมานนำกันครับพี่น้อง ปลาเขามุนอุ้ยปุ้ย เข้าทายแล้ว หมานหมานของเบิ้งน้ำกันอยู่ครับ มีแต้มอีกบ่ บ่เห็นครับ ดูน้ำกันต่อไปครับ เนี่ยหลังนี้เขาก็ เขาเก็บมาแตะเทิงเขาสิมาใส่ขึ้นไปนี่อันหนึ่งครับ ส่งก็จังทางหนูเที่ยวอยู่ เลยสิใส่ขึ้นไป ยืนเสามายามกันครับ ครับ แล้วหลังหนึ่งอยู่ไหนครับหลังสุดท้าย เบิ่งมาสิมานบ่ครับพี่น้อง หลังสุดท้ายของซอยนี่ครับ อย่างนี้ครับพี่น้อง ล็อกสุดท้ายแล้วครับ ท่านมานครับ อู้ นกเจ้า โอ้พกแน่ครับไม้ ไปยังไงครับไม้นี่เบิ่งก่อน ดักตรงว่าสามทาง
สาม
ดักสามทางนี่ถือทุกทางบ่ครับ มันถืออยู่ครับพี่น้อง
Yeah.
ทางนี้ก็บ่ทันถือครับ